กลับเข้ามา เรียนต่อเนื่องขึ้นตอนใหม่ ตอนนี้จะเป็นตอนตติยาวิภัตยันตบท บทที่มีตติยาวิภัตอยู่สุดท้าย ตติยาวิภัตหรือวิภัต ตติยาคือนาและหิสองตัวเนี้ยอยู่สุดท้ายของศัพท์ นามทั้งปวง มีอัดรวมแล้วได้7อัดนะครับ ได้7อัด7อัดนี้ไม่มีอัดย่อยนะ ดูเลย อัดที่หนึ่งชื่อว่ากรณัฐะ อัดเครื่องมือ เป็นเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องช่วย ทำกิริยาให้สำเร็จมากยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้น อัดเครื่องช่วยให้สำเร็จกิริยาแปลว่าด้วย แปลว่าโดยหรือแปลว่าทางนะครับ ต่อมา2อนัพิหิตกัตตวัฏฐะกัตตุอัฏฐะนะกัตตวัฏฐะกัตตุอนัพิหิตกัตตุตวัฏฐะถ้าเป็นไม่มีคำตามหลังก็เป็นอนัพิหิตกัตตา อัดผู้ทำกิริยาในประโยคกรรม แปลว่าอันอันเขาอันบัณฑิตเป็นต้น3เหตวัฏฐะเหตุอัฏฐะในอัตเหตุให้แปลว่าเพราะตติยาแปลว่าเพราะด้วยโดยอันตามเพราะเห็นไหมมีเพราะด้วย4สหาทิโยคัตถะ อัดประกอบคู่กับสหะและสัตทิง หรือไม่มีสหะและสัตทิงอยู่เลยก็ให้แปลว่าพร้อมด้วยกับด้วยได้นะครับ พร้อมด้วยกับ แต่มา5สัตตมีอัฏฐะเป็นสัตตมยัตถะอัตสัตตมีเป็นตติยาแต่แปลเป็นสัตตมีเช่นเตนะสมเยนะในสมัยหนึ่งเป็นต้น6วิเศษณถะอัตวิเศษณะ วิเศษณะของกิริยาเป็นหลัก แปลว่าโดยแปลว่าตามแปลว่าข้างข้างโน้นข้างนี้ และเจ็ดอิทธัมภูตักขานัตถะอัดกล่าวตามความจริงแปลว่ามี มี มีดมีปืนมีจีวรอันนี้เขาเรียกว่าพูดตามความเป็นจริงนะแปลว่ามี ทีนี้เราก็จะไล่ไปตามนี้อ่านก่อนตติยาวิภัตยันตบท
บทที่มีตติยาวิภัตติอยู่สุดท้าย ตติยาวิภัตติมีอาจเจ็ดอย่าง 1. กรณัตถะ อาจเครื่องช่วยให้สำเร็จกิริยา ด้วยโดยทาง
แปลว่า
แปลว่าด้วยโดยทาง 2. อนาภิหิตกัตตวัฏฐะ อาจผู้ทำกิริยาในประโยคกรรม แปลว่าอัน 3. เหตุวัฏฐะ อาจเหตุ แปลว่าเพราะ 4. สหาทิโยคัตถะ อาจประกอบคู่กับสหสัตทิง แปลว่าพร้อมด้วยกับ 5. สัตตมยัตถะ อาจสัตตมีวิภัตติ ใน แปลว่าใน 6. วิเศษณัตถะ อาจวิเศษณะ แปลว่าโดยตามข้าง 7. อิตถัมภูตขานัตถะ อาจกล่าวตามความจริง แปลว่ามี
มีนะ เอาละทีนี้มาดูตัวอย่างเลยเนี่ย อัตที่หนึ่งคือตติยาวิภัตติในอัตกรณะด้วยโดยทางกรณะก็คือเครื่องมือช่วยทำกิริยา ลงตติยาวิภัตติในคำที่ใช้เป็นเครื่องมือ ดังนั้นคำไหนที่เขาใช้เป็นเครื่องมือทำอะไร สามารถลงตติยาคือหลักของเขาเลยครับเครื่องมือทุกอย่างลงตติยาครับ ง่าย ถ้าโดยมนุษย์อันเนี้ยไม่ค่อยพูดหรอกครับเพราะมนุษย์ไม่ได้เป็นเครื่องมือครับ นะอันมนุษย์ทำอันนี้พอได้อยู่ โดยมนุษย์ไม่ค่อยมี อันนั้นก็เรื่องไปว่าไป ทีนี้นะมาดูนะด้วยโดยทางสามอย่างนี้นะอย่างใดอย่างหนึ่งมาดูตัวอย่างนะ
ด้วยโดยทาง ด้วยโดยทาง
แล้วทีนี้ดูตัวอย่างที่หนึ่งหัตเถนะกัมมังกังโรติ กังโรติย่อมกระทำกัมมังซึ่งงานหัตเถนะด้วยมือ มือข้างเดียวเนี่ยนะเนี่ยนะไม่ได้แปลว่าคนแขนด้วนหนึ่งข้างนะสมมติว่าเราจะ ฟันนู่นฟันนี่ใช่ไหมจะถือหนังสือจะถือกระเป๋า มันส่วนใหญ่ไม่ถือมือเดียวครับไม่ค่อยถือสองมือครับนอกจากว่าหอบอุ้มอย่างนี้สองมือใช่ไหม ถ้าถือมาทำงานมือข้างเดียวแล้วทำงานเขียนหนังสือก็เขียนข้างเดียวเขียนทั้งสองปากกาไม่รู้เขียนยังไงสองมือเนี่ย เขียนลัดหัวลัดหางจบไป <laughs> ถ้าฝึกมาอาจจะได้เหมือนกันนะฝึกเขียนสองมือคนละบรรทัดเลย <laughs> ต่อกันอ่านต่อกันพอดีพอดี ถ้าฝึกมาทำได้ไม่เคยฝึกมาก็ทำไม่ได้
ฟังย่อมเห็น
ด้วยมือ ต่อมาครับส่วนใหญ่เขาใช้เอกพจน์ก็คือสิ่งที่เป็นคู่คู่กันนั่นแหละ อะไรเป็นคู่มักจะใช้เอกพจน์นะครับ สองจักขุนางรูปังปัสสติปัสสติย่อมเห็น รูปังซึ่งรูปจักขุนาด้วยตาตาข้างเดียวอีกใช่ไหม โอ้ยแสดงว่า มองตาสองข้างกับมองตาข้างเดียวตาไหนมองชัดที่สุด ไม่ใช่ตาสองกับตาเดียวมองตาไหนชัดที่สุด
ตาเดียว
โอ้โห เลอถ้าตาเขล่ะ
เพราะว่าเวลาเรานั่นเราจะปิดข้างเลย
เลอไม่รู้อาตมามองข้างเดียวไม่ชัด ถ้ามองสองข้างชัดกว่า แล้วแต่ตาคนมั้งนะ แต่ถ้ายิงธนูยิงปืนแม่นอะไรต้องเล็งตาเดียวใช่ไหม เพราะสองตามองไกลๆแล้วภาพมันซ้อนใช่ไหม มันจะซ้อนเฉพาะเล็งนานๆน่ะถ้ามองเล็งยิงเลยไม่ซ้อน เล็งนานจนขยี้ตาแล้วซ้อนแน่
อันนี้ตาเดียว
ต่อมาสามมนะสาธัมมังวิญญายะ วิญญายะรู้แล้วธัมมังซึ่งธรรม มนสาด้วยใจ รู้ธรรมกำหนดรู้ธรรมด้วยใจ สี่ธาเตนะวิหโยลุนาติลุนาติย่อมเกี่ยววิหโยซึ่งข้าวเปลือกทั้งหลายทั้งหลายเลยนะพอเข้าทีมันหลายเยอะรวบก็จะได้กำหนึ่งหลายต้น ธาเตนะด้วยเคียว ต่อมาห้าอคินาตินะกลาปังชาเปติ ชาเปติย่อมเผา ตินะกลาปังซึ่งฟ่อนแห่งหญ้าซึ่งกองแห่งหญ้าฟ่อนก็ได้กองก็ได้นะกลาปะเนี่ยนะกลาปะส่วนมากเขานับทำเป็นกำกำกองกองขึ้นรวบรวบหญ้าไปกองรวบรวบรวบไปกองมันจะเป็นแยกกันกองใครกองมัน
กองแห่งหญ้า
กองแห่งหญ้าฟ่อนแห่งหญ้าอัคคินาด้วยไฟ นะ ชาเปติอย่างนี้นะมาจากชปะธาตุเนี่ยนะ เนี่ยว่าเผาไหม้เนี่ยนะเผาก็ได้ไหม้ก็ได้นะ <coughs> ไม่ต้องบอกยังกองยังฟ่อนแห่งหญ้าย่อมให้ไหม้ไม่ต้องอ่ะเพราะเผาแปลว่าเผาซึ่ง ได้เลย
กาลโก
เผาอะไรก็ได้ก็ใส่ไป
เทนะ
ต่อมา หกทางระโกปาเทนะคามังคชติทางระโกเด็กชายคชติย่อมไป
ไป
คามังสู่หมู่บ้านปาเทนะด้วยเท้า
ด้วยเถา
ผู้ใหญ่ขี่วัวขี่ควายเด็กเดินอย่างนี้เป็นต้นนะ เดี๋ยวทุกวันนี้นะถ้าไปด้วยมอไซค์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ทุกวันนี้เด็กน้อยๆถึง4 ขวบนี่ยังไม่รู้ขี่มอไซค์แป๊กๆๆไปแล้ว ที่เขาอะไรเด็กอายุ4 ขวบขับรถไถใช่ไหม
เด็กชาย
7ทางริกาโยเด็กหญิงทั้งหลาย คัจฉันติย่อมไปณข้างรังสู่นครสกเตนะด้วยเกวียนนี่โบราณโบราณเนาะทุกวันนี้บอกเกวียนมันเป็นยังไงเกวียนเนี่ยคนทุกวันเนี่ยไม่เคยเห็นนะ เพราะล้อเขามาประดับร้านอาหารหมดแล้ว <laughs> 8ปุริโสอคิระเถนะเทวมหานครังคัจฉติปุริโสบุรุษคัจฉติย่อมไปเทวมหานครังสู่กรุงเทพมหานครอคิระเถนะด้วยรถไฟ ด้วยรถไฟ อคิรถะรถไฟนะ
สามาทำ
ต่อไป 9มนุสสานาวายะชะละบุรีเนี่ยคือแปลว่าชนบุรีได้นะถ้าบาลีก็เป็นชรปุรังนะ ชรปุระนครังอันนี้ก็เอาชื่อตามเขาเรียกปัจจุบันว่าชนบุรีนครัง
อา
อาคัจฉันติ
ฉัน
มนุษย์สามนุษย์ทั้งหลายอาคัจฉันติย่อมมา ชนบุรีนครังสู่นครชื่อชนบุรี
สู่
นาวายะ
ด้วย
โดยอันนี้โดยนะอย่าไปด้วยนะโดยสารทั้งหลายนะเช่นนะดูนะปาเทนะเนี่ยด้วยเท้าเพราะอันเล็กแต่สกเตนะโดยเกวียนอคิระเถนะโดยรถไฟนาวายะโดยเรือนะใช้อันใหญ่ๆที่บรรทุกได้หลายๆคนเนี่ยใช้โดยนะ
โดย
เพราะมันเป็นเครื่องโดยสารไงครับรถโดยสารไม่ใช่รถด้วยสารครับ รถโดยสาร โดยได้เลยโดยเกวียนได้เลย
โดยรถไฟ
ยานพาหนะใช้โดยเป็นหลักนะครับภาษาไทยนะ แต่บาลีก็นาตติยาอย่างเดียวนั่นแหละครับ ต่อไปสามเณรโรยันตนาวายะสีชังทีปังคชติ สามเณรโรสามเณรคชติย่อมไปสีชังทีปังสู่เกาะชื่อสีชัง ยันตนาวายะโดยเรือขนานยนต์ไทยเรียกว่าเรือขนานยนต์
โดยเรือยนต์
เรือยนต์เรือเล็กๆถ้าเรือขนานยนต์ก็เป็นแพใหญ่ๆนะ เรือขนานยนต์ ขนานยนต์ก็คือมันมีเรืออยู่แล้วเอาเครื่องยนต์มาทาบใส่ด้านข้างก็เรียกว่าเรือขนานยนต์ เรือคำฟากเรือแพเรียกเรืออะไร
เครื่องยนต์มาชอบใส่เรือ
เรือเฟอร์รี่อะไรประมาณนี้มั้ง <laughs> เรือขนานยนต์โดยเรือขนานยนต์ 11อาคัจฉสินุเป็นคำถามนะคำถามให้สังเกตว่าจะเอากิริยาขึ้นต้นประโยค จะมีนุหรือไม่นุก็ตามเป็นวิธีถามแบบโบราณ อาคัจฉสินุตวังอาวุโสนครังอัคคิระเถนะ
รู้สึก
อาวุโสอารัมมณะเจอแปลก่อนดูก่อนผู้มีอายุตวังทาน
ผู้มีอายุ ท่าน
อาคัจฉสิย่อมมา
อาคาชสิ
ณ คะรังสู่นครอัคคิระเถนะโดยรถไฟนุหรือ มารถไฟหรือท่าน นี่เป็นต้น
สู่นคร
ต่อมา12อหังปันเตอคิรเถนะนะครังอาคัจฉามิมีนาหังเลยนะณปฏิเสธนะ
โดย
พันเตข้าแต่ท่านผู้จำเริญอหังกับผมณอาคัจฉามิไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ณคังรังสู่นครอคิรเถนะโดยรถไฟ ไม่ได้มารถไฟ เอ้ามายังไงล่ะเขาก็ไม่ถามต่อเนี่ย
ไม่ได้มา
เดินมา บางทีไม่อยากจะบอกอะ ไม่ได้มารถไฟเลยครับ แล้วก็ไม่ถามอาจจะมารถยนต์หรือจะมาเครื่องบินหรือจะเดินมาหรือโบก10
นา
ล้อมาก็ไม่รู้ ผมเคยโบก10 ล้อนะครับไม่ได้โบก10
นักลัง
ล้อที่ประเทศไทยเราไปโบก10 ล้อที่อินเดีย
เถระเถนะ
เพราะ10 ล้อที่อินเดียนะรถบรรทุกใหญ่นะหลังห้องโดยของห้องโชเฟอร์เนี่ยจะมีห้องนอนครับ
โดย
จะมีห้องนอน พอโบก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 ขึ้นไปนึกว่าเราโบกคนแรกมีฝรั่งนั่งมา2 คนแล้ว เราขึ้นไปเป็นคนที่3ครับ <laughs> โดยสาร
เลย
ไปประมาณ60 กิโลเสีย20 รูปีครับ
เท่าไหร่
20 รูปีก็20 บาทสมัยโน้นนะ1 ต่อ 1 ทุกวันนี้1
ยะ
บาทก็ประมาณบาท รูปี6 1.60 รูปี
ทันเดนะ โคปาโล
หรือว่า
ภาโวปา
ถูกกว่านั้นแล้วก็ไม่รู้นะ
โคจลังเอวัง
เอาดูคาถาครับนะครับ13ยะถาทันเดนะโคปาโลคาโวปาเชติโคจังรังเอวังชังราจะมัจจุจะ อายุงปาเชนติปานินัง มาจากเรื่องอุโปสถิกะแปลว่าผู้รักษาอุโบสถศีลนะครับ มาจากขุททกนิกายธรรมบททันดวัค เขาบอกว่าคาโว เป็นพหูพจน์นะถ้าโคเป็นเอกพจน์คาโวพหูพจน์ส่วนโคปาโลโคปาละโกก็ใช้ได้นะเช่นนายอาชบาลนายโคบาลใช่ไหม นายโคบาลโคปาโล นายโคบาลนี่เรียกทับศัพท์ถ้าแปลว่าออกมาคนเลี้ยงซึ่งโคนะ นายโคบาลต่อไปครับ <coughs> ปาเชติย่อมต้อนไป ย่อมไล่ไป ต้อนไปไล่ไป ไล่อะไรต้อนอะไรคาโวซึ่งโคทั้งหลาย ต้อนไปไหนโคจังรังสู่โคจรสู่ที่หากิน สู่ทุ่งหญ้าแต่ต้อนโคไป สู่ทุ่งหญ้า
สู่ อะไรฮะ
สู่โคจร
สู่โคจร
โคจรก็คือที่โคเที่ยวไปเที่ยวมาประจำเขานั่นแหละ
เจก็ห้า
จระแปลว่าเที่ยวไปโคก็แปลว่าโคที่เที่ยวไปของโคโคมันจะเที่ยวไปไหนก็ไปทุ่งหญ้านั่นแหละครับ
ด้วย เจก็ห้า
เขาเรียกโคจร
ด้วย
ถ้าเป็นอารมณ์ก็โคจรเหมือนกัน
ทันเดนะด้วย
โคแปลว่าจิต ที่เที่ยวไปของจิตก็แปลว่าอารมณ์นะ
ด้วยท่อนไม้
ทันเดนะด้วยท่อนไม้ ด้วยท่อนไม้ท่อนไม้เมื่อกี้ถ้าท่อนไม้ที่เป็นยัตถิไม้วัด
ยถาฉันใด
อันนี้ท่อนไม้ทั่วไปหยิบกิ่งไม้แห้งหยิบไม้พลองไม้กระบองท่อนไม้คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาจะมีท่อนไม้ประจำแหละครับ ถือไปเรื่อยครับ หรือบ้านเราก็มักนิยมใช้ประตักเอาท่อนไม้มาใส่เหล็กไปแหลมๆนะครับ ยถาฉันใด ต่อมา ช่างราจะ ช่างราจะความแก่ด้วย มัจจุจะความตายด้วย ปาเชนติย่อมต้อนไป อายุงซึ่งอายุ ปานินังก็คือปานีนังนะถ้าแยกออกมาให้อ่านว่าปานีนังถ้าอยู่ในคาถาปานีนังแต่เวลาแปลต้องเป็นปานีนังของสัตว์ทั้งหลาย เอวังฉันนั้น นายโคบาลต้อนโคไปด้วยท่อนไม้ฉันใด ความแก่และความตายก็ต้อนเอาอายุของสัตว์ทั้งหลายไปฉันนั้น แล้วเราไปไหมเราไปตามความแก่ไหม เราไม่ไปเราอยู่เฉยอยู่ มันมาต้อนแต่ความแก่ของเราไปไม่มาต้อนเอาอายุเราไปพอเราหมดอายุมันเอาไปเรานอนอยู่ที่เดิม ไม่ได้ไปกับอายุ
ปานีนังแปลว่า
ของสัตว์ทั้งหลายปานีนัง
ของสัตว์
ปานะแปลว่าลมหายใจปานีแปลว่าผู้มีลมหายใจภาษาไพเราะหน่อยก็ผู้มีลมปราณใช่ไหม นังก็แปลว่าแห่งของปานีผู้มีลมหายใจก็เลยแปลว่าสัตว์ครับ เอาละแปลง่ายๆทีเนี้ยไล่ไปแปล ข้อหนึ่ง เอามาข้างนี้ หลวงพ่อสมใจเอาไหมหลวงพ่อสมใจแปลสักข้อหน่อย มันไม่ไหวตลอดทุกวันอย่างนี้ไม่ไหวแล้วผมอะ ท่านแปลไม่ไหวผมก็ขี้เกียจสอน <laughs> แปลบาลีเป็นไทยว่าไปเลย ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง แปลบาลีเป็นไทย หนึ่ง หัตเถนะ กัมมังกะโรติ
กโรติย่อมกระทำ
กะโรติ ย่อมกระทำ กัมมัง ซึ่งการงาน หัตเถนะ ด้วยมือ สอง จักขุนา รูปัง ปัสสติ ปัสสติ ย่อมเห็น รูปัง ซึ่งรูป จักขุนา ด้วยตา สาม มนสา ธัมมัง วิญญายะ วิญญายะ รู้แล้ว ธัมมัง ซึ่งธรรม มนสา ด้วยใจ สี่ ธาเตนะ วีหะโย ลุนาติ ลุนาติ เกี่ยว ย่อมเกี่ยว วีหะโย ซึ่งข้าวเปลือกทั้งหลาย ธาเตนะ ด้วยเคียว อคินาติณกลาปัง ชาเปติ ชาเปติ ย่อมเผา ติณกลาปัง ซึ่งฟ่อนแห่งหญ้า อคินา ด้วยไฟ ธารโก ปาเทนะ คามัง คัจฉติ คัจฉติ ย่อมไป คามัง ธารโก เด็กชาย คัจฉติ ย่อมไป คามัง สู่หมู่บ้าน ปาเทนะ ด้วยเท้า 7 ทาริกาโย สกเตนะ นครัง คัจฉติ ทาริกาโย เด็กหญิงทั้งหลาย คัจฉันติ ย่อมไป นครัง สู่เมือง สกเตนะ ด้วยเกวียน 8 ปุริโส อคิระเถนะ เทวมหา นครัง คัจฉติ ปุริโส บุรุษ คัจฉติ ย่อมไป เทวมหานครัง สู่กรุงเทพมหานคร อคิระเถนะ ด้วยรถไฟ โดยรถไฟ 9 มนุสสา นาวายะ ชลบุรีนครัง อาคัจฉันติ อาคัจฉันติ มนุสสา อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย อาคัจฉันติ ย่อมมา ชลบุรีนครัง สู่ชลบุรีนคร นาวายะ สู่นครชื่อชลบุรี นาวายะ โดยเรือ 10 สามเณโร ยันตนาวายะ สีชังทีปัง คัจฉติ สามเณโร สามเณร คัจฉติ ย่อมไป สีชังทีปัง สู่เกาะชื่อว่าสีชัง ยันตนาวายะ โดยเรือขนานยนต์ 11 อาคัจฉสิ นุ ตวัง อาวุโส นครัง อาคิระเถนะ อาวุโส ดูก่อนผู้มีอายุ ตวัง อันว่าท่าน อาคัจฉสิ ย่อมมา นครัง สู่เมือง สู่นคร อาคิระเถนะ โดยรถไฟ หรือนุ หรือ 12 นาหัง ภันเต อาคิระเถนะ นครัง อาคัจฉามิ ภันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อาหัง อันว่าข้าพเจ้า นะ อาคัจฉามิ ย่อมมาหามิได้ นครัง สู่เมือง อาคิระเถนะ โดยรถไฟ 13 ยถา ทัณเดนะ โค ปาละคาโว ปาเชติ โคจะรัง เอวัง ชราจะ มัจจุจะ อายุง ปาเชนติ ปาณินัง โคปาโล อันว่านายโคบาล ปาเชติ ย่อมต้อนไป คาโว ซึ่งโคทั้งหลาย โคจรัง สู่ ที่หากิน
ที่หา
สู่ที่หากิน ทันเดนะ ด้วยท่อนไม้ ยถาฉันใด ชรา
จะ
ชราจะ อันว่าความแก่ชรา
ความแก่ด้วย
ความอันว่าความแก่ด้วย มัจจุจะ ความตายด้วย ปาเชนติ ย่อมต้อนไป ซึ่งอายุ อายุงซึ่งอายุ
อายุง
ปานินา
ปานีปานี
ปานินา
ปานี
ปานี
ปานีนังนั่นแหละ
นัง ปานีนัง ของสัตว์ทั้งหลาย เอวังฉันนั้น
ปานินังเนี่ยเขาอยู่ในคาถาเขารักษาแต่ศัพท์เดิมคือปานีนังเวลาแยกออกมาคำเดียวต้องว่าปานีนัง
ปานี
อ๋อค่ะ
คาถานี้มาจากเรื่องอุโปสถิกะ เรื่อง คนพากันไปถือศีลอุโบสถ นะเว้ยคนทำไมไปถือศีลอุโบสถเยอะจัง ก็เลยทำไมคนนู้นเป็นอย่างนู้นคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นอุโบสถ
ดีแล้วอยู่ตรงนี้ดีแล้ว
เนี่ย มันสองเรื่องต่อกันนะ อันเนี้ย เรื่องอุโปสถิกะก็เรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนิทานต่อกันเนี่ยเรื่องนางวิสาขาเพราะเรื่องเกิดขึ้นที่นางวิสาขาหมดทั้งสองเรื่องเนี่ย เดี๋ยวเอาไปเล่าประกอบที่เดียวรวดเดียว นะเพราะว่าเป็นเรื่องเดียวกัน อุโปสถิกะกับวิสาขาเนี่ย ก็เห็นคนไปถือศีล วัยต่างกัน ก็เลยสงสัย นะวัยต่างกันสงสัยก็เลยไปถามทีละคนทีละคนว่า ไปถาม เด็กๆหนูเป็นเด็กเป็นเล็กทำไมมาพากันมารักษาศีล ปรารถนาอะไร เขาไม่รู้จะตอบว่ายังไงเขาก็งงอยู่มาถามทื่อๆเนี่ยเขาตอบไม่ถูกเขาบอกโอ้อยากเป็นผู้ใหญ่ เพราะเป็นเด็กผู้ใหญ่บอกอันนี้กินไม่ได้น้องกินไม่ได้ อันนี้ให้ผู้ใหญ่กินเด็กห้ามกินอ๋อเราต้องเป็นผู้ใหญ่ก่อนถึงจะได้กินเลยเนี่ยเขาเลยอยากเป็นผู้ใหญ่ ถูกผู้ใหญ่หลอกเอาเปรียบเด็กอยู่เรื่อย อันนั้นก็ห้ามทำอันนี้ก็ไปไม่ได้แต่ผู้ใหญ่ก็ไปได้เอ้ยอยากเป็นผู้ใหญ่จริงเว้ยอะไร <laughs> เขาเลยปรารถนาเป็นผู้ใหญ่ พอไปถามเป็นผู้ใหญ่หนุ่มสาวไปถามอีกทีเนี้ย ถามชายหนุ่มก็ปรารถนาอะไรจึงมารักษาศีลปรารถนามีผู้ครองปรารถนามีคู่ครองที่ มี ทรัพย์และทิฏฐิเสมอกัน มีทรัพย์นะถ้าชาวถามพระก็ศีลและทิฏฐิถ้าถามโยมก็ศีล ทรัพย์และทิฏฐิเสมอกัน จะได้ไม่ดูถูกกัน ถ้าถามฝ่ายผู้หญิงก็ปรารถนาไปสู่ตระกูลสามีที่มีทรัพย์และทิฏฐิเสมอกันอีก พูดง่ายก็อยากแต่งงานอยากมีคู่ครอง แล้วก็เหลือไปเห็นคนมีคู่ครองก็ถามอีกว่าอ้าว ตอนนี้สมปรารถนาแล้วเนี่ยได้แต่งงานแล้วยังมารักษาศีลอีกเหรอปรารถนาอะไร
มีลูก
ถ้าผู้ชายก็ปรารถนาให้มีลูกคนแรกเป็นผู้ชาย ถ้าถามผู้หญิงก็ปรารถนาให้สามีมีภรรยาคนเดียว <laughs> ไม่ให้มีหญิงอื่นในเรือน ไม่ให้มีภรรยาที่สอง เป็นต้นเดี๋ยวไปเล่าพรุ่งนี้ ยาว <laughs> ไปเล่าต่อพรุ่งนี้ ตอนเย็นไม่ใช่พรุ่งนี้รอบต่อไป 1 ทุ่ม มาเล่าที่นู่นเพราะสองคาถาเล่าเรื่องต่อเนื่องกันนะ ไม่เล่าทีเดียวเพราะตอนนี้ไม่ได้คาถาเดียวเองเล่าเดียวก็กึกไว้ครึ่งหนึ่งอะ เดี๋ยวมาเล่าต่อ ให้ไปซ้อมนะคนไหนรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นมีวิธีเดียวที่จะแซงคนอื่นได้คือ ใช้ความพยายามและทุ่มเทมากกว่าเขา เขาเขียนทีเดียวเราเขียน5 ครั้งเขาเขียนรอบเดียวเราเขียน5 รอบเขาแปลรอบเดียวเราแปล10 รอบ นะแล้วก็เขียนเขียนแปลแปลอ่านอ่านอ่านเขาเงียบเงียบเขาหลับเผลอหลับเมื่อไหร่สาธุให้มันหลับนานๆเราจะได้โอกาสของเราแล้ว <laughs> ไม่ต้องตื่นเลยยิ่งดีเราจะได้เป็นหนึ่งในโลก <laughs> นี่อะไรเพราะเขาหลับเราก็เฮ้ยเอาเปรียบกันนี่หว่านอนเลยเรา ก็เลยพอๆกันเลยทีเนี้ย นะ มาต่อเย็นนี้นะวันนี้เท่านี้พอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อาจาริยังมามะภันเต ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบลาท่านอาจารย์
นิทุกขาโหทะสุขิตาโหทะท่านทั้งหลายจงพ้นจากทุกข์และมีความสุขเถิด
ภันเต ขอบพระคุณท่านผู้เจริญ
คนขับเครื่องไปไหนล่ะ เร็วเร็วตามมาตามมา ตามท่านบรรลุแม่ชีมา ปิดเครื่อง น้อยไม่เป็น ปิดแอร์ให้ด้วย ยอมปิดเครื่องก่อนอย่าเพิ่งกดเบรกเกอร์เลยทีเดียว ปิดรีโมทก่อนไม่งั้นมันจะอ้าค้าง
คืออะไร